การพยากรณ์ไพ่จักระวันเกิด นี่คือการพยากรณ์พลังงานจักระสำหรับผู้เกิดวันจันทร์ ปี 2569 โดยใช้ไพ่จักระทั้ง 7 ตำแหน่งที่คุณสุ่มได้เรียงจาก Root ถึง Crown พร้อมคำอธิบายและคำแนะนำเชิงจิตวิญญาณ การพยากรณ์ไพ่จักระทั้ง 7 ตำแหน่ง 1. ตำแหน่ง Root ฐานชีวิต ไพ่จักระที่ 4 The Heart Mirror ความหมาย รากฐานชีวิตคุณไม่ได้ยึดโยงกับวัตถุหรือความมั่นคงทางกายภาพเท่านั้น แต่สะท้อนผ่านหัวใจและความสัมพันธ์กับผู้อื่น พยากรณ์ ปีนี้ความมั่นคงของคุณจะมาจากความรัก ความเมตตา และการให้มากกว่าการสะสมทรัพย์สิน คำแนะนำ ฝึกการเปิดหัวใจ รับฟัง และให้อภัย จะทำให้ฐานชีวิตมั่นคงขึ้น 2. ตำแหน่ง Sacral ความสุขและความสัมพันธ์ ไพ่จักระที่ 7 The Crown ความหมาย ความสุขและความสัมพันธ์ของคุณถูกเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณและการตื่นรู้ พยากรณ์ ความสัมพันธ์จะไม่ใช่เพียงเรื่องความรักทางโลก แต่เป็นการหาคู่หรือมิตรที่มีเส้นทางจิตวิญญาณร่วมกัน คำแนะนำ ใช้ความสัมพันธ์เป็นพื้นที่เรียนรู้และเติบโตทางจิตใจ 3. ตำแหน่ง Solar Plexus พลังงานและงาน ไพ่จักระที่ 6 The Vision ความหมาย งานและพลังชีวิตของคุณจะขับเคลื่อนด้วยวิสัยทัศน์ และการมองเห็นอนาคต พยากรณ์ คุณจะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆ ในการสร้างงานที่มีความหมายต่อสังคมและจิตวิญญาณ คำแนะนำ ใช้สมาธิและการมองภาพรวมเพื่อกำหนดเป้าหมาย ไม่ใช่แค่ผลประโยชน์ระยะสั้น 4. ตำแหน่ง Heart หัวใจและความรัก ไพ่จักระที่ 2 The Sacral ความหมาย ความรักของคุณเชื่อมโยงกับความสุข ความใกล้ชิด และการสร้างสรรค์ พยากรณ์ ปีนี้ความรักจะมีพลังสร้างสรรค์ อาจเกิดการร่วมงานหรือสร้างสิ่งใหม่กับคู่รัก หรือคนใกล้ชิด คำแนะนำ เปิดใจให้ความรักเป็นพลังงานแห่งการสร้าง ไม่ใช่การครอบครอง 5. ตำแหน่ง Throat การสื่อสารและการเงิน ไพ่จักระที่ 3 The Solar Flame ความหมาย การเงินและการสื่อสารของคุณจะมีพลังไฟแห่งการแสดงออกและความมั่นใจ พยากรณ์ คุณจะมีโอกาสใช้คำพูดและความคิดสร้างรายได้ หรือเปิดโอกาสใหม่ๆ คำแนะนำ พูดด้วยความมั่นใจและซื่อสัตย์ พลังงานนี้จะนำโชคลาภและความสำเร็จมาให้ 6. ตำแหน่ง Third Eye ปัญญาและสุขภาพ ไพ่จักระที่ 1 The Root ความหมาย สุขภาพและปัญญาของคุณต้องการความมั่นคง และการดูแลร่างกายเป็นฐาน พยากรณ์ หากคุณละเลยสุขภาพกาย จะส่งผลต่อการรับรู้และการตัดสินใจ คำแนะนำ ฝึก grounding เช่น เดินเท้าเปล่า หายใจลึกๆ เชื่อมกับโลก และดูแลอาหารการกิน 7. ตำแหน่ง Crown จิตวิญญาณสูงสุด ไพ่จักระที่ 5 The Voice ความหมาย การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของคุณจะเกิดขึ้นผ่านการสื่อสารและการแบ่งปัน พยากรณ์ คุณจะเป็นผู้ส่งแสงแห่งแสงสว่าง ถ่ายทอดความรู้และแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น คำแนะนำ ใช้เสียงและคำพูดเป็นเครื่องมือแห่งการเยียวยา และการปลุกพลังจิตวิญญาณ สรุปการพยากรณ์ ชีวิตและงานขับเคลื่อนด้วยวิสัยทัศน์และความหมาย ไม่ใช่เพียงผลประโยชน์ การเงินมาจากการสื่อสารและการแสดงออกอย่างมั่นใจ ความรักเป็นพลังสร้างสรรค์และการเรียนรู้ร่วมกัน สุขภาพต้องกลับมาดูแลร่างกายและ grounding เพื่อเสริมพลังจิต จิตวิญญาณ การตื่นรู้จะเกิดขึ้นผ่านการแบ่งปัน และการใช้เสียง คำแนะนำด้านพลังงานจิตวิญญาณ ฝึกสมาธิหัวใจเพื่อเปิดพลังเมตตา ทำ grounding ทุกวัน เช่น เดินเท้าเปล่า หายใจลึกๆ เชื่อมกับโลก ใช้เสียงสวดมนต์หรือมันตรา เพื่อเปิดพลัง voice และ crown เขียนบันทึกวิสัยทัศน์ หรือ Vision Journal เพื่อเชื่อมพลัง Solar Plexus และ Third Eye สร้างสมดุลระหว่างความรักทางโลกและความรักทางจิตวิญญาณ การพยากรณ์พลังงานและการพยากรณ์พลังงานจักระ พลังชีวิต การเชื่อมโยงกับงาน เงิน ความรัก สุขภาพ และด้านจิตวิญญาณสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ปี 2569 การอ่านนี้เป็นการอ่านเชิงพลังงานลึกระดับจิตวิญญาณ โดยเรียงตามตำแหน่งจักระจาก Root ถึง Crown แต่ใช้ไพ่ที่สุ่มขึ้นมาแทนบทเรียนของจักระนั้นๆ ในปี 2569 ตำแหน่งที่ 1 The Root ไพ่ที่ได้ ไพ่จักระที่ 4 The Heart Mirror บทเรียนชีวิตพื้นฐาน ความมั่นคง การอยู่รอด ความหมายพลังงาน รากชีวิตคุณในปี 2569 ไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวเรื่องเงิน หรือความอยู่รอดแบบเดิม แต่ถูกขับเคลื่อนด้วย หัวใจและความสัมพันธ์ ชีวิตจะมั่นคงได้ก็ต่อเมื่อหัวใจคุณรู้สึกปลอดภัย พยากรณ์ชีวิต เรื่องงาน เงิน งานที่ไม่สอดคล้องกับคุณค่าหัวใจจะเริ่มหลุดออกไปเอง เงินจะมาจากความไว้วางใจ ความจริงใจ และเครือข่ายที่มีใจให้กัน ความรัก ความสัมพันธ์คือฐานชีวิต ใครไม่จริงจะค่อยๆหายไป สุขภาพ ระบบหัวใจ ความดัน หน้าอก ความเครียดสะสมจากการฝืนใจ ตำแหน่งที่ 2 The Sacral ไพ่ที่ได้ ไพ่จักระที่ 7 The Crown อารมณ์ ความสุข ความสร้างสรรค์ ความหมายพลังงาน อารมณ์ของคุณในปีนี้ถูกยกระดับเป็นอารมณ์เชิงจิตวิญญาณ คุณจะไม่สนุกกับเรื่องผิวเผิน แต่จะโหยหาความหมายลึก พยากรณ์ งานสร้างสรรค์ งานที่ทำเพื่อเงินอย่างเดียวจะหมดไฟ ความรักต้องการคู่ที่คุยกันรู้เรื่องระดับจิตใจ ไม่ใช่แค่ร่างกาย อารมณ์ขึ้นลงเพราะรับพลังคนอื่นง่าย ต้องตั้งขอบเขตพลังงาน สุขภาพ ระบบฮอร์โมน ระบบสืบพันธุ์สัมพันธ์กับความเครียดทางจิตใจ ตำแหน่งที่ 3 The Solar Plexus ไพ่ที่ได้ ไพ่จักระที่ 6 The Vision พลังอำนาจในตน การตัดสินใจ ความหมายพลังงาน คุณรู้ล่วงหน้ามากกว่าคนรอบข้าง ปีนี้การตัดสินใจต้องเชื่อลางสังหรณ์มากกว่าคำแนะนำคนอื่น พยากรณ์ งานเหมาะกับบทบาทผู้นำเชิงวิสัยทัศน์ที่มองอนาคต เงินได้จากการตัดสินใจเร็ว แต่ต้องแม่น ระวังลังเลเพราะคิดมากเกินไป สุขภาพ ระบบกระเพาะ ลำไส้ ตับ เกิดจากการกดความรู้สึก ตำแหน่งที่ 4 The Heart ไพ่ที่ได้ ไพ่จักระที่ 2 The Sacral หัวใจ ความรัก การให้อภัย ความหมายพลังงาน หัวใจคุณต้องการการมีชีวิตชีวามากกว่าความถูกต้อง ถ้ารักแล้วอึดอัด แปลว่าไม่ใช่ พยากรณ์ ความรักจะมีโอกาสเริ่มใหม่ หรือฟื้นความสัมพันธ์ด้วยพลังสดใส งาน งานที่ทำแล้วหัวใจเต้น มีแรงบันดาลใจ จะพาคุณเติบโตเร็ว สุขภาพ หัวใจดีขึ้นเมื่อคุณอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข ตำแหน่งที่ 5 The Throat ไพ่ที่ได้ ไพ่จักระที่ 3 The Solar Flame การสื่อสาร ความจริง ความหมาย ปีนี้คุณต้องพูดในสิ่งที่เป็นคุณ การเงียบเพื่อรักษาความสงบจะกลายเป็นโรคทางกาย พยากรณ์ งานเหมาะกับการพูด สอน ไลฟ์ เขียน ถ่ายทอด เงิน รายได้มาจากเสียงของคุณ ความรัก พูดตรงๆ แล้วความสัมพันธ์จะชัด สุขภาพ ระวังคอ ไทรอยด์ กล่องเสียง ตำแหน่งที่ 6 The Third Eye ไพ่จักระที่ 1 The Root ญาณ ความเข้าใจ ความหมาย ญาณของคุณต้องลงดิน อย่าลอยทางจิตอย่างเดียว ต้องทำให้เกิดผลจริง พยากรณ์ งานเชิงลึกต้องแปลงเป็นรูปธรรม เงิน มั่นคงเมื่อมีระบบ ระวังหลงคิดมากเกินไป สุขภาพ ปวดหัว เวียนหัว จากการพักผ่อนไม่พอ ตำแหน่งที่ 7 The Crown ไพ่ที่ได้ ไพ่จักระที่ 5 The Voice ความหมาย การเชื่อมต่อจักรวาล พยากรณ์ ภารกิจวิญญาณของคุณ คือการเป็นเสียงให้คนอื่นตื่นรู้ งาน งานครู นักพูด นักเขียน นักบำบัด ความรัก คู่ที่เข้าใจพันธกิจชีวิต จิตวิญญาณ การสวดมนต์ การเขียน การพูด คือสมาธิของคุณ สรุปภาพรวมปี 2569 คนเกิดวันจันทร์ ธีมปี ใช้หัวใจนำทาง แล้วใช้เสียงของตนสร้างโลกใหม่ งาน เด่นด้านการสื่อสาร ถ่ายทอด วิสัยทัศน์ เงิน มาจากคุณค่าภายใน ไม่ใช่การฝืน ความรัก ต้องจริงใจ ลึก และเติบโตไปด้วยกัน สุขภาพ ทุกอาการเชื่อมโยงกับอารมณ์ที่ไม่ได้พูด คำแนะนำการฝึกจิตวิญญาณ สมาธิแบบวางมือที่หัวใจ และฟังเสียงลมหายใจ เขียนสิ่งที่อยากพูดแต่ไม่เคยพูด
ชีวิต เรานะคะมันอยู่ภายใต้จิต
สวดหรือกล่าวคำยืนยันพลัง
การที่เราจะพัฒนาจิตได้ค่ะต้องอาศัยการฝึกฝน
ฉันมีคุณค่าเสียง
และบางครั้งเราฝึกฝนด้วยตัวเราเองนะคะ มันก็ค่อนข้างยาก เราก็ต้องอาศัยเครื่องมือ สำหรับคู่มือศาสตร์ไพ่จักระถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งในการพัฒนาจิตวิญญาณ ฝึกจิตวิญญาณนะคะ เราอาจจะเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับจักระนะคะ ทั้งหมด 7 ตำแหน่งนะคะ เป็นศาสตร์สากลที่สอนกันนะคะ แล้วก็เป็นศาสตร์ดั้งเดิมจากประเทศอินเดียนะคะ มีมาอันยาวนานมากกว่า 2,000 ปี พอๆกับนะคะ พระพุทธศาสนา ศาสตร์จักระดั้งเดิมเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องของนะคะ ด้านจิตวิญญาณนะคะ เรื่องของศาสนาเช่นเดียวกันนะคะ แต่สำหรับในยุคนี้ค่ะ จักระจะไม่เกี่ยวแค่เรื่องนะคะ ศาสนาจิตวิญญาณหรือความเชื่ออย่างเดียวค่ะ เพราะยุคนี้นะคะ ในส่วนของยุโรปตะวันตกได้นำศาสตร์จักระศูนย์พลังงานไปพัฒนาในเชิง นะคะสรีระนะคะในเรื่องของวิทยาศาสตร์การวิจัยนั่นเองมีผลการวิจัยออกมาค่อนข้างเยอะในเรื่องของศูนย์พลังงานที่เกี่ยวข้องกับเซลล์ค่ะนะคะซึ่งนะคะจากนะคะการวิวัฒนาการเกี่ยวกับพลังงานในตัวมนุษย์ในรูปของจักระนะคะที่ส่งผลต่อสภาพจิตใจร่างกายนะคะณตอนนี้จักระนะคะก็ถูกสอนในรูปของสมาธิค่อนข้างเยอะเลยโดยเฉพาะกลุ่มนัก วิทยาศาสตร์สมัยใหม่นะคะหรือผู้เชี่ยวชาญสมัยใหม่เอามาเผยแพร่เองเลยด็อกเตอร์ที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆคือด็อกเตอร์บูธด็อกเตอร์โจนิสแพซาก็มีกระบวนการของจักระเอามาสอนในการทำสมาธิสร้างผลลัพธ์ในทางโลกความสำเร็จค่ะ ฉะนั้นศาสตร์จักระไม่ใช่แค่ความเชื่อหรือนะคะสิ่งที่ไม่มีสาระแต่มันมีการวิจัยสร้างการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เราได้จริงนะคะสำหรับศาสตร์ไพ่จักระ เป็นเครื่องมือนะคะที่พัฒนามาจากจักระนะคะมีวัตถุประสงค์คือนำมาเป็นเครื่องมือในการเดินจิตนำจิตเราค่ะศาสตร์ไพ่จักระนะคะเป็นศาสตร์ที่มาจากยุโรปตะวันตกเช่นเดียวกันเป็นศาสตร์บูรณาการ ด้วยนะคะสี่ ศาสตร์ด้วยกันนะคะสี่ศาสตร์บูรณาการมาเป็นศาสตร์ไพ่จักระคือ ศาสตร์แรกเลยคือศาสตร์จักระศาสตร์ที่2ก็คือด้านจิตวิญญาณเอาจักระมาเดินจิตวิญญาณ นะคะนอกจากการบำบัดรักษาแล้วยังทำให้เราตื่นรู้ปลดล็อกชีวิตเรานะปัญหาชีวิตและไปจนถึงขั้นระดับสูงของจิตวิญญาณนะคะ นั่นคือข้อที่2 3เลยคือศาสตร์ไพ่จักระเนื่องจากมันมีคำว่าไพ่และถูก นะคะบูรณาการมาจากศาสตร์ไพ่ดั้งเดิมคือศาสตร์ไพ่ทาโร่หรือยิปซีด้วยฉะนั้นมันก็จะเป็นศาสตร์หนึ่งที่ช่วย นะคะปลดล็อกด้านนะคะของดวงชะตาด้วยนะคะหรือปัญหาชีวิตเราในทางโลกด้วยนะคะฉะนั้นมันจะเป็นเครื่องมือหนึ่งช่วยให้คำแนะนำปรึกษาชีวิตเราในหลักโหราศาสตร์นะคะก็คือหลักของไพ่ทาโร่เพื่อเสริมดวงชะตาแก้ไขจุดอ่อนและเสริมจุดแข็งนำไปสู่ความเข้าใจแก่นแท้ของชีวิตค่ะนี่คือการบูรณาการของศาสตร์ไพ่จักระนอกจากนี้ค่ะ ข้อที่4เลยศาสตร์ไพ่จักระเป็นเครื่องมือให้เราเข้าใจตนเองและลงมือปฏิบัติข้อที่4เป็นศาสตร์แห่งการปฏิบัติค่ะ ทุกความสำเร็จเราไม่ว่าจะทางโลกทางจิตวิญญาณค่ะถ้าขาดการ action การลงมือปฏิบัติความสำเร็จทางโลกก็ไม่เกิด ความสำเร็จในทางธรรมด้านจิตวิญญาณก็ไม่เกิดฉะนั้นค่ะ นะคะทุกสิ่งอยู่ภายใต้การลงมือทำนะศาสตร์ไพ่ยิปซีก็มุ่งเน้นให้เราค่ะอาศัยไพ่จักระ เป็นกระจกสะท้อนเพื่อฝึกฝน นะตัวตนนะเพื่อสัมผัสพลังงานแท้จริงของเราโดยอาศัยไพ่ในการจับสัมผัส นะคะการจับสัมผัสนี่แหละคือการเดินจิตคือการฝึกสติฝึกความรู้สึกตัวนะคะการรู้เนื้อรู้ตัวจากการสัมผัสแล้วก็ฝึกการตีความไพ่การตีความไพ่ก็คือการอ่านจากความรู้สึกภายในหรืออ่านจากจิตวิญญาณเราที่เราเรียกว่าธาตุรู้ อ่านดูสังเกตนะการอ่านในที่นี้คืออ่านจากข้างใน นะคะอ่านจากธาตุรู้หรือผู้รู้ค่ะนะคะฉะนั้นศาสตร์ไพ่จักระ จึงเป็นการบูรณาการ4ศาสตร์ค่ะ เนื้อหาที่อาจารย์เอามารีวิวปิดท้ายนะคะเป็นการรีวิวหนังสือซึ่งเป็นหนังสือไพ่จักระนะคะที่ตอนนี้มีขายอยู่ในร้านค้าออนไลน์โดยทั่วไปนะคะในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ค่ะก็จะนะคะเขียนขึ้นมาเพื่อใครบ้างเป็นเครื่องมือหนึ่งเลยเพื่อพัฒนาตนเองเพื่อฟื้นฟูชีวิตและความสัมพันธ์ เพื่อเยียวยาความรู้สึกที่ซ่อนเร้นและเพื่อค้นหาและให้คำตอบ ความมุ่งหมายหรือความหมายชีวิตการงานการเงินชีวิตคู่ความสัมพันธ์เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตนะมนุษย์เราค่ะในทางโลกเนี่ยนะคะจะมีความหมายในชีวิตมีเป้าหมายไม่ต่างกันค่ะ มนุษย์ส่วนใหญ่ก็ต้องการความสำเร็จในทางโลกก็มีไม่กี่เรื่องค่ะ งานเงินความรักคู่ครองค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องแบบนี้ค่ะนั่นคือเรื่องของโลกค่ะแต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าโลกคือจิตวิญญาณตัวตนระดับสูงค่ะศาสตร์นี้จะให้คำตอบทั้งทางโลกและด้านจิตวิญญาณค่ะ ฉะนั้นจะเป็นเครื่อง มือในการให้ความหมายชีวิตเราและสุดท้ายเลย นะถ้าเรายังต้องทำมาหากินยังต้องเลี้ยงดูครอบครัวยังต้อง นะมีเงินใช้นะยังต้องใช้เงินอยู่ ศาสตร์นี้ก็จะเป็นเครื่องมือสร้างอาชีพให้เราเช่นเป็นนักบำบัดจิตใจคนเป็นครูเป็นโค้ชเป็นอาจารย์หรือเป็นนักพยากรณ์อ่านดวงชะตาอาศัยศาสตร์ไพ่จักระค่ะนี่คือศาสตร์ไพ่นะคะที่นะคะเหมาะกับบุคคลที่กำลังมองกำลังค้นหาตัวเองนะคะในชีวิตค่ะ ฉะนั้นไพ่จักระคือเครื่องมือแบบง่ายๆค่ะมีแค่ไพ่7ใบเองจะนำพาเราค่ะทุกคนกลับไปอยู่ในโลกของความจริงเดิมแท้ โลกความจริงเดิมแท้ นะคะมีอยู่กับพวกเราทุกคนค่ะมันไม่เสื่อมไปไหนเลยนะคะมันมีอยู่ของมันนะคะถาวรค่ะแต่โลกสมมุติพวกนี้เสื่อมได้ค่ะ พวกเราอยู่ในโลกสมมุติค่ะซึ่งนะคะมันอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงไปมาเสื่อมสลายตามกาลเวลาของมันค่ะแต่โลกเดิมแท้คือโลกภายในเราจิตวิญญาณเราค่ะมันไม่ดับมันเดินต่อค่ะฉะนั้นไพ่จักระเป็นตัวปลดล็อกนำพาให้เราเข้าสู่สิ่งเดิมแท้ นะคะเพื่อให้เราค่ะเห็นนะคะจักรวาลในตัวเราเองค่ะและนอกจากเห็นแล้วค่ะตื่นแล้วเข้าใจธรรมชาติแล้วยังเป็นแสงสว่างส่งต่อให้กับผู้คนด้วยนะคะนี่คือเนื้อหานะคะความหมายของไพ่และเหมาะกับบุคคลใดนะคะสำหรับศาสตร์ไพ่นะคะใครสนใจใครชอบศาสตร์ไพ่ก็สามารถที่จะนะคะ เรียนรู้เพราะอาจารย์จะมีเอามาสอนฟรีด้วยนะคะก็สามารถติดตามได้นะคะจะทำคลิปนะคะเอามาแบ่งปันฟรีนะคะในหนังสือเล่มนี้ค่ะนะคะส่วนใครอยากที่จะมีไพ่เป็นของตัวเองนะคะและก็ อยากจะมีหนังสือคู่มือเล่มนี้เร็วๆนี้ค่ะจะมีขายในร้านค้าออนไลน์ส่วนใครอยากติดต่อซื้อตรงกับอาจารย์ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ